กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผมเองบอสแล้ววันนี้จะ เออช่างมันเถอะเราก็จะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Dude Theft Wars กันนั่นเองนะ
ชุดที่ แล้วก็มาเต้นแอโรบิกกันให้ตายนะครับมาเต้นให้ตาย
โอ้ท่านผู้ชมบอกว่าท่านผู้ชมจะไม่เห็นภาพเมื่อกี้นะครับที่ต้นไม้มันลอยได้ผมก็ยิงตายแล้วก็โดนยิงตายแล้วหวังว่าท่านผู้ชมจะไม่เห็นภาพนั้นนะ มันเป็นภาพที่โง่มากๆ
ใช่ครับทุกคนเป็นภาพที่ตายได้อนาถมาก
อ่ะไอ้เหี้ยต้นไม้วับได้ไอ้เหี้ย
ทุกคนถ้ามีคำหยาบขออภัยนะครับ
หน่วย เอฟ บี ไอ กายหน่วย เอฟ บี ไอ โอ้ยต้นไม้ลอยได้ต้นไม้วับได้โอ้ย ต้นไม้วับได้อ่ะโอ้ยต้นต้นไม้ใช้โปรวับได้ ต้นไม้บ้านใครใช้โปร
บอสอยู่ไหน บอสอยู่ไหนเอออยู่ไหนอยู่ไหน โอ้ยโอ้ยตายอ่ะ
เรียบร้อย กระสุนฟรี
ถ้าเจอนะตายไปแล้วบอสอะ
ไม่ได้มีกฎว่าห้ามแอบซุ่มโจมตีนี่
พูดเองนะวะไม่มีกฎแอบต้มยำตีพูดเองนะ
ใครก็ได้ ไม่มีใครเลยหรอกว่าก็เยอะที่ไหน ไหนหมดวะ
ไม่เห็นอะไรคนอยู่บนหลังคาเลย
ก็อยู่ไหนวะ ทุกคนอยู่ไหนวะ
เอายังหาแล้วไม่เจอเลย
ทุกคนอยู่ไหนวะ ไปลงแล้วกัน ปาไปไกล เออและอืมมันก็ที่เดิมอะไรมันก็ไม่ต่างกัน
เอาไว้
เรียกกระสุนพร้อมยิงอะ ปืนลงกัน คานไปฮะ
แค่สามสิบวิ
อ้าว มีเวลาก็ไม่บอก
อีกแค่สามสิบวิ กูจะชนะ
โม่โชคมันอยู่ไหนวะ ยิงเครื่องบินแล้วได้คิวไหมวะ
ไม่ได้
ถ้าคุณหา
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
ได้เจอเจ้าคุณแล้ว ว่าเจออะไรเวลานี้วะเนี่ย
ไอ้บอสมันอยู่นู่นน่ะโอ้เร็ว
เชกุลเชกุลเต้นแล้วเป้าแตก
นะ
กูพูดจริงกูไม่ได้พูดเล่น
บอสสร้างห้องดีบอสสร้างห้องเลยบอสสร้างห้องบอสสร้างห้อง
เช
เร็ว
กุลเต้นจนกางเกงขาด กูไม่ได้พูดเล่นกูเห็นจริงๆว่ากางเกงมึงขาด ไอหมาโง่ กูจะฆ่ามึงไอหมา
อะไร
อะไร กูว่าถึงไอหมานี่มันทำหน้าขาวๆ ที่มันพูดได้ กำลังปกป้องมือถือ
ห้อง
ฟรีมึงยังสะกดมิด ผู้พิทักษ์มือถือมึงตั้งแอปได้ว้าวตั้งแอปได้โคตร
เละห้อง
ตั้งชื่อแอปได้โคตร
บอสเละห้องเร็วเดี๋ยวคนดูเขารอนาน
เออเอาอันนี้แล้วกันเอาอันนี้ ใช่เอาเอาอันนี้แหละ สตาร์ทเลย สตาร์ทแล้วพร้อมจะกินข้าว สี่เจ็ดเก้าสองสามแปด สี่เจ็ดเก้า สองสามแปด ใครวะ เหี้ยยืนบนหัวกูเหรอยืนบนหัวกูเหรอ
เกิดมายืนบนหัวบอสเลย นี่
ซาวาโดโดเชียโตมาเนีย โรมาเนียสาย
เฮ้ย เอา
เรากองทัพสหภาพโซเวียต
โบเวียต
กูยาวยาวยาวกูเห็นคนว่ะกูเห็นคน กูเห็นใครบางคน
รู้ว่าอยู่บ้านข้างๆกันเลย เราอยู่บ้านข้างๆกันเนี่ย อุ้ย อุ้ย
เรียบร้อย ไอ้ไปเลยว่าคาราลาดูไซโดไซยา โอ้ยใครยิงวะ ศพยิงได้ ศพยิงได้ แต่วะชื่ออะไรวะเนี่ย ตายแล้วเกิดใหม่เหรอ ไม่เห็นหรอก
อื
อะไรวะเนี่ย
ม
โยนลงไป ปื้ม อยู่ในตัว นี่ไหนวะเนี่ย เจอแล้ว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  ไม่ต้องเลยไม่ต้อง แต่กูเห็นเมื่อกี้
จะฆ่า
ไหน เฮ้ย อะไรเนี่ย <laughs> ระเบิดลบ อุ้ย
ไม่อยากเล่นแล้ว ลบคลิปนี้ออกอะไอ้